ลูกเอ๋ย โลกทุกวันนี้หมุนเร็วเหลือเกิน บางทีเราก็วิ่งตามมันจนเหนื่อย แต่ยิ่งวิ่ง ยิ่งรู้ว่าสิ่งที่เหนื่อยที่สุดไม่ใช่ร่างกาย แต่คือใจที่พยายามควบคุมทุกอย่าง ทั้งที่บางอย่างมันไม่เคยอยู่ในกำมือเราเลย แม่อยากบอกลูกว่า จงอย่าคิดมากกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เพราะการคิดมากไม่ได้เปลี่ยนเหตุการณ์ แต่มันเปลี่ยนใจให้ทุกข์โดยไม่จำเป็น สิ่งที่เราทำได้คือ ควบคุมใจให้สงบ ไม่ใช่ควบคุมโลกให้เป็นไปตามใจเรา เข้าใจธรรมชาติของการควบคุม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัพเพธัมมาอนัตตา แปลว่า ทุกสิ่งล้วนไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในอำนาจบังคับของใคร ลูกลองสังเกตสิ เราบังคับให้ฝนไม่ตกได้ไหม เราบังคับให้คนอื่นเข้าใจเราได้ไหม เราบังคับให้เวลาเดินช้าลงได้ไหม ไม่ได้เลยลูก แต่เรายังพยายาม พยายามควบคุมสิ่งที่อยู่ข้างนอก จนลืมไปว่า สิ่งเดียวที่ควบคุมได้ คือใจเราเอง คนที่เข้าใจธรรมะไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำอะไร แต่เขารู้ว่า เมื่อถึงจุดที่ทำได้ก็ทำเต็มที่ และเมื่อถึงจุดที่ควบคุมไม่ได้ ก็วางด้วยสติ ทำเต็มที่แล้ววางให้เป็น ลูกเอ๋ย ชีวิตก็เหมือนการปลูกต้นไม้ เราทำหน้าที่ของเรา พรวนดิน ใส่น้ำ ใส่ปุ๋ย แต่ว่าฝนจะตกหรือไม่ แดดจะออกไหม นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ ธรรมะสอนว่า ทำดีโดยไม่หวังผล คือการปล่อยวางอย่างมีศักดิ์ศรี อย่าเอาผลลัพธ์มาเป็นเครื่องมือทำร้ายใจตัวเอง เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าล้มเหลว อาจกำลังพาเราไปเจอสิ่งที่ดีกว่า ลูกแค่ทำให้ดีที่สุด ส่วนผลลัพธ์ให้ธรรมชาติเป็นผู้จัดการ เมื่อใจเริ่มไม่ไหว บางวันลูกอาจรู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่โลกก็ไม่เห็น พูดเท่าไหร่คนก็ไม่เข้าใจ รักเท่าไหร่เขาก็ไม่กลับมา แม่เข้าใจลูก เพราะทุกหัวใจเคยเจ็บจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทั้งนั้น แต่จำไว้นะลูก ใจที่ยอมปล่อยไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่คือใจที่ฉลาดพอ จะไม่ให้ทุกข์ลากไปจนถึงพรุ่งนี้ เมื่อความคิดเริ่มมาก ให้หลับตา แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า เรื่องนี้ไม่ใช่ของฉัน แล้วปล่อยให้มันผ่านเหมือนลมที่พัดเข้ามาแล้วก็ผ่านไป สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ต่อให้แบกไว้ ก็หนักเปล่าๆ ธรรมะของการปล่อย พระธรรมบทว่า โยปวัตตติธัมเมสุ ณอัตตนิปวัตตติ แปลว่า ผู้ที่ปล่อยสิ่งภายนอกได้ ย่อมอยู่กับใจตนเองได้ ปล่อยไม่ได้แปลว่าทิ้ง ปล่อยแปลว่าวางสิ่งที่หนักไว้ก่อน เพื่อมีแรงเดินต่อ ใจที่วางได้คือใจที่เห็นความจริง เพราะเมื่อเราเข้าใจว่า ทุกอย่างเกิดดับเปลี่ยน เราก็ไม่พยายามฝืนให้มันคงอยู่ตลอดไป ลูกเอ๋ย อย่าคิดมากกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลยนะลูก เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เราควบคุม แต่มันเกิดมาเพื่อให้เราฝึกใจ เรียนรู้ที่จะวาง เมื่อใจวางได้ ใจจะไม่พัง เมื่อใจเบา ใจก็จะเป็นอิสระ แม่ขออวยพรให้ลูกทุกคน รู้จักทำเต็มที่ในสิ่งที่ควรทำ และรู้จักวางในสิ่งที่ควรวาง ให้ทุกวันของลูก มีใจเบา มีใจสงบ และมีใจที่รู้เท่าทันตัวเอง สาธุ ลูกเอ๋ย